มุย
Yes เกินปุยมุย
เกินปุยมุย
เอ่อ ช็อตแอสเอ่อแจ็คสันหล่อเกินปุยมุย
Jackson หล่อเกินปุยมุย Have no idea what I just said.
แจ็คสันหวัง Red World Opening Live and the Match นะครับ เป็นชื่อคอนเสิร์ตของแจ็คสันหวังแห่งวง ก็อต เซเว่น นะฮะ ในอีเวนต์ The Match Bangkok Century Cup สองพันยี่สิบสอง ก็คือเกมแมนยูเจอลิเวอร์พูลที่สนามราชมังคลา ซึ่งโชว์ของศิลปินเกาหลีรายนี้เนี่ยจะเริ่มในเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งนะฮะ ใครที่อยากที่จะไปดูที่สนามบัตรยังมีนะครับ สามารถไปซื้อได้ลดราคาอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใครที่ไม่สะดวกสามารถไปดูได้ที่โรงหนังในเครือ เอส เอฟ Cinema สี่สิบเจ็ด สาขาทั่วประเทศนะครับ เขาจะมีแพ็กเกจราคา เก้าร้อย บาท ซึ่งจะรวมการถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตแจ็คสันหวัง แล้วก็เกมฟุตบอลแมนยูลิเวอร์พูลไว้ด้วยกันนะฮะ ส่วน ห้าร้อย บาทเนี่ยจะไม่มีคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังนะฮะ ต้องซื้อ เก้าร้อย บาทเท่านั้นสำหรับคนที่ไปดูที่โรงหนังนะฮะ ส่วน เอ เอส Pay ที่เปิดให้ลงทะเบียนดูฟรี จะไม่มีถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตแจ็คสันหวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีสองทางเลือกก็คือการไปซื้อบัตรเข้าไปชมในสนามราชมังคลานะครับ หรือว่าจะไปดูที่โรงหนังก็ได้ ใครอยากดูจอยักษ์ก็ไปได้เลย หรือเป็นอีเวนต์ใหญ่นะฮะ คอนเสิร์ตระดับโลกที่ศิลปินชื่อดังอย่างแจ็คสันหวังเนี่ยมาโชว์สดให้แฟนๆได้เห็น แล้วก็ยังมีเกมฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์แดงเดือดให้ชมกันอีกนะฮะ ใครจะดูที่ไหนก็เลือกเอานะครับ สะดวกที่ไหนไปที่นั่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรเร็วแรงทะลุนรกด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดแชร์ กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออเออ กวักวู้
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชมทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง